สวัสดีค่ะ พบกับมัสซีนะคะสำหรับในวันนี้นะคะมัสซีก็นำเพลงลูกเสือมาฝากอีกหนึ่งเพลงนะคะนั่นก็คือเพลงคือสำหรับเพลงสำหรับเพลงรอบกองไฟนะคะใช้ในกิจกรรมอยู่ค่ายพักแรมและการชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือเนตรนารีนะคะ มาฟังเพลงกันเลยนะคะ พอฤกษ์งามยามได้เวลาเชิญเทพบนฟ้าทุกทิศลงมาร่วมเป็นพยาน ในคืนกองไฟนี้เชิดชูไว้ด้วยองค์ประธานสถิตสถานพระวิญญาณเราของไทย นำกิจการยืนนานสุขสันต์เคียงคู่สวรรค์เหมือนเปลวปลิวควันฟุ้งฟูกองไฟ มวลมารผจญขอให้ผ่านพ้นไปไกลแสนไกลความชั่วหวั่นไหวนั้นมอดไหม้ไปชั่วกาลนาน พระบารมีโปรดจงมาคุ้มชีวีให้ลูกเสือทุกท่าน ยั่งยืนร่วมรักสมัครสมาน เกษมสำราญไปทั่วธานี เรารมชื่นชมดวงใจ วันจากกันไปทุกคนอาลัยซึ่งในไมตรี ยังจำกองไฟลุกโชติช่วงไว้ได้ทุกนาทีเป็นภาพสักขี ฟังฤดีไปชั่วนิรันดร์ พระบารมีโปรดจงมาคุ้มชีวีให้ลูกเสือทุกท่าน ยั่งยืนร่วมรักสมัครสมาน เกษมสำราญไปทั่วธานี เรารมชื่นชมดวงใจ วันจากกันไปทุกคนอาลัยซึ่งในไมตรี ยังจำกองไฟลุกโชติช่วงไว้ได้ทุกนาทีเป็นภาพสักขี ฟังฤดีไปชั่วนิรันดร์นะคะเพลงรอบกองไฟก็จบลงไปแล้วนะคะ ท่านใดที่เข้ามาในช่องมัสซีแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมัสซีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ